สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย ครับ สุผู้สุคนครับผม สบายดีครับผม มื้อนี้วันหยุดครับ บ่ได้เฮ็ดหยังดอกครับผมถ้าวันหยุดก็มีเรื่องหากินนะครับเฮ็ดกินนะครับก็แม่บ้านเพิ่นเฮ็ด เมนู เก่าๆครับแต่ว่าแปลกบัดเมนูนี้แหละครับเพิ่นเอาอั่น อ่าขนมจีนแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดน้ำยาเอาปลาทูมาเฮ็ดแล้วก็เอา เอาเอาตีนเอาตีนไก่ใส่นำพี่น้อง เนี่ยครับ เนี่ย เอาเอาเป็นตีนไก่แล้วก็เฮ็ดอ่าปลาทูแล้วก็เฮ็ดน้ำพริกบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดน้ำใส่ขนมจีนนะพี่น้องสิมีผักเนี่ย ผัก กินกับขนมจีนนะครับเพิ่นว่าบักพริกบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดเผ็ดว่าซั่นว่าบ้านนี้บ่ได้กินเผ็ดปานใดนะครับก็เอาพี่น้องคันวันวันหยุดวันหยังก็จั่งซี้ล่ะครับ บ่เฮ็ดหยังบ่ต้องกินหลายดอกเฮ็ดกินส่ำนี้ล่ะนะครับอาหารแบบว่าบ่ต้องบ่ต้องสวยหรูเนาะกินแบบนี้ก็อิ่มคือกันนะครับพี่น้องนะครับก็เอาแซ่บๆลงมือมา มากินนำกันนะพี่น้องผมมาผมบ่สิใช้ช้อนนะผมว่าผมสิใช้มือคักนี่แหละเอาผมขออนุญาตนะครับผู้ใดที่ที่ <coughs> กำลังกินข้าวอยู่หรือว่ากำลังเห็นอยู่มาเห็นผมหรือว่าสิว่า อั่น บ่คือว่า <coughs> คือบ่ใช้ช้อนซั้นนะนะครับก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องนะครับบางเทื่อนี่คันใช้ช้อนมันก็สิ เป็นกันเองเนาะนะครับแต่ว่าใช้มือมันสิกินข้าวปุ้นบ้านเราใช้มือก็ได้นะนะครับพี่น้องนะเอาไก่ ตีนไก่พี่น้อง แซ่บไปเลย ขออนุญาตเด้อพี่น้องใช้มือเอานี่แหละ เนี่ย